ญ่มาอยากเป็นนักฮ้อง มื้อนี้ดินฟ้า เพิ่นได้ยินเสียงใจเฮาสอง จั่งมาโจมมาจ้อง ดึงขึ้นจากหลุมความจน มาในคราบคน ผู้เป็นพ่อพาต่อทางฝัน สอนเฮียนเขียนอ่าน เบิ่งแยงพระบุพามน ให้ชีวิตใหม่ มอบวิชาอาชีพเลี้ยงตน ให้เดินบนถนน เส้นทางที่ใจใฝ่ฝัน หลานย่างามบ่ ชุดพ่อเพิ่นเอาให้ใส่ บ่ฮู้สิไปฮอดไส แต่เว้ากับใจตายเป็นตายเท่านั้น อยากให้ย่าเห็นทุกสิ่งที่ทำยังบ่ฮอดฝัน อยู่เป็นแฮงใจให้หลานไปสู่ความฝัน ดนๆ เด้อย่า หลังคาเฮือนฮั้ว ป่ามันที่หลานโตใหญ่ แจ่วบองเติมใจ ผ้าใบบังฝนตกมา หลานสิเก็บเป็นแรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้า คันมีวาสนาได้เป็นศิลปิน สิซื้อซิ่นตุงงามๆ มาฝากย่าเด้อ
โอ้ เด้อ พวกหัวข้ามสินมืดเลย หลายๆ จะไปฝากย่าเด้อลูก ป๊าด อัศจรรย์ สมพอเขาจังว่า เด็กน้อยอัศจรรย์ สกุณาพร ติดตามตัวตลอด ไผ แม่มันบ่ แม่มันอยู่ศาลา
โอ้
เก่งแท้เว้ย ป๊าด สมซาสมลือเนาะ
บ่
ไผถามหาเบิดบ้าน
บ่
เขาก็ว่านี่ทางวัดนี่ ติดตามเบิด อ้าย อ้าย โอ้ย แม่นครับ ที่นี่หลาเขาจะเป็นเขาสิหักคักอย่างนี้ ไปกันเถอะ สู้เด้อลูกเด้อ อยู่นำพ่อนกไปดนๆ พามันดัง พามันดังกว่าเก่า
อาจารย์ยังสิดังตื่ม
โอ้ เก่ง จังหวัดใดก่อน ฮะ อำเภอไหนอยู่
ไม่ใช่นะ
โกสุม
โกสุม
มาเก่งครับ นี่แม่บอก
ป้าค่ะ ป้า ป้าดูแล อันนี้สาวออยค่ะ สาวออย สาวอ
โอ้
เพิ่นก็ดัง มีแต่ผู้ดังๆ
ผู้ดังๆ เนาะ ดีแล้วลูก ดีแล้ว ไปขึ้นลำบ่มื้อนี้ ร้องเนี่ย ขึ้นโชว์ซื่อๆ จะไปพ้อแววจะได้คือได้ไปพ้อเนาะ จะได้จองกันไป เห็นเพิ่นหยอกว่าเพิ่นเป็นตาอยากหัวคือหยัง ดีแล้วลูก ศิลปินมีศิลปะ พรสวรรค์ก็ต้องเป็นพรแสวงนำ จั่งสิสำเร็จ เบิ่งอันนี้รุ่นพี่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่กันจั่งใดเพิ่นจั่งอยู่ได้ อยู่ให้เป็น การเรียนเป็นแนวต้องวางตัวให้เป็น มันจะเป็นอมตะ ศิลปินมันเป็นพรสวรรค์มาตั้งแต่เก่า แต่ว่าแสวงเอาอีกน้อยๆ ทุกอย่างก็สิสำเร็จบัดนี้ อีหล่าเก่งอยู่แล้วล่ะ อัศจรรย์เสียงอยู่ ขนาด 11 ปีพลังเสียงเนาะ การไมค์ก็บ่ได้ปรับเอโคพอเม็ดเลย ไมค์เพิ่นเสียบไป อ่ะ ตามนั้นละ ดีแล้ว ส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะ ก็ลองถวายเสียงให้ดังๆ เด้อ ให้ดังๆ กว่าเก่า
รถมามุ่งผูกแขนให้หลานนะท่าน เตรียมมาขวัญลูกหลานเลย
สกุณาพร สกุณาพรนี่ชื่อแต่ใดเลยบ่ สกุณาพร
พ่อเพิ่นตั้งให้ใหม่
โอ้ เปลี่ยนใหม่เลยบ่
โอ้ ชื่อไปวีละ
มาลูกมา เข้ามาใกล้ๆ สกุณา สกุณากะนกแล้วเนาะ พร อ้าว กวาดนี้ให้กวาดนี้ดีไปเด้อลูกเด้อ สุขภาพแข็งแรง ดังไปแล้วก็ให้เหลียวเบิ่งพ่อแม่เด้อลูกเด้อ พ่อแม่ ไผฮักเฮา เฮาก็ฮักเขาตอบ เอฟซีเพิ่นดีนำเฮาก็ดีนำเพิ่นได้ ผมว่า สาธุ สาธุ สิทธิกิจจัง สิทธิธัมมัง สิทธิลาภัง เตโช ชโย กิจจัง สัพพะสิทธิ ธรรมสิทธิ พลัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยสวา สตวัสสา อายุ จะ ชีวสิทธิ สัพพะพุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ สัพพะโสตถี ภะวันตุ เต สุดดีสุดๆ ไปให้สุด
ฟังนะว่าอันวิดีโอยังคนลุก
ไห้นำ ดัง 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 ดังกว่าเก่า เดี๋ยวสิให้เพิ่นลงติ๊กต็อกให้ คนติดตามสองช่องเป็นล้านพุ้นได้ของเฮา
ติดตามพระอาจารย์เด้อ เดี๋ยวมันมีแต่บอกช่องพระอาจารย์
เออ ไปติดตาม ไปกดติดตามเขาเด้อ ติดตามเขาหลายเด้อ
เดียวนี่ดัง
เออ เดียวดังเด้อ สองเดียว ไป ไปเตรียมตัวลูกไป